สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้คน แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว มามื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ปลาพี่น้อง โอ้ย อ่อมเครื่องในงัวพี่น้อง โอ้ย ใส่ผักกาดดอกพี่น้อง ผักกวางตุ้งครับ โอ้ ใส่ผักเปียกขมๆ แซ่บครับพี่น้อง เหตุการณ์มันกรอบๆ แซ่บๆ ครับ ลมวีวีพี่น้อง ครับ รังผึ้งพี่น้องเนี่ย ใส่พี่น้อง ครับ นี่ตับพี่น้อง โอ้โห โอ้ นี่ตับไส้พี่น้อง ใส่เพียงหน่อยครับ คำนี้เพื่อพี่น้องครับ เลยพามาเห็นคลิปด้วยพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ้มกินแซ่บด้วยพี่น้อง ผักกาดกับหอมพี่น้อง ใส่ปีใหม่ไป จวดครับ เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย แซ่บเป็นแซ่บครับ แต่โปใส่ครับ แซ่บขนาดพี่น้อง รังผึ้งครับ เดี๋ยวง่ายจังเลยพี่น้อง ต้มบ่เปื่อยปานใดครับ โอ้ ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง พอพี่น้อง เอาส่ำอิ่มเนาะครับเนาะ จั่งใดมื้อนี้เบิ้มกินแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง ผู้บ่กินงัวนะพี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยกับกิริยาท่าทางในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดมื้อนี้ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ